มาเลยครับคุณผู้หญิงใครสั่งให้นายจอดตรงนี้หรอก็คุณบอกคุณจะเข้าเมืองผมก็พามานี่แล้วไงฉันบอกว่าฉันจะเข้าเมืองแต่ไม่ใช่ตรงนี้แล้วคุณจะไปไหนคุณก็บอกมาดี๋ยวผมจะได้พาไปส่งฉันจะไปร้านแว่นแต่ร้านทำฟันร้านแว่นอยู่ตรงนี้ถัดไปอีกสี่ห้องก็ร้านทำฟัน ตามสะดวกกันนะเดี๋ยวผมลองเนี้ยใจย็นไหมเกียร์บรอนทธิง่นคืองอคือบ้าไม่โมโหมั่นนี่จะบ่นอีกนานไหมผมจะได้กลับก่อนเก่ง ด้วยด้วยความดีดครับคุณพอยไม่เห็นทานอาหารเลยเลย,ยอาหารไม่อร่อยหรอครับอ,อ,อ,อร่อยค่ะอร่อยทุกอย่างเลยค่ะใส่ก็ขี้อายนะคะนิดก็อายหน่อยก็อายรู้จะอายอะไรกันล่ะกันหนาอย่าดืจะขอเพื่อนน,น,นนะ เข้าไปเลยเดี when when mm ๋ยวพ่อยขอตัวไปล้างมือก่อนนะคะเดินไปด้วยกันไหมไม่อ่ะฉันยังกินไม่เสร็จเลยขอตัวก่อนนะคะครับดย๋ยวมานะเค่พี่คมสันคะหยิบอ้ให้เดือนหน่อยได้ไหมคะ สิครับอันนี้นะครับค่ะนี่ครับค่ะท่อน,นค่ะ ช่วงแรกอาจจะรู้สึกแปลกๆ่อยนะครับแต่เดี๋ยวสักพักก็จะชินไปเองบ้าบมันก็โล่งๆค่ะครับ <laughs> ขอบคุณนะคะคุณหมอครับร้อยสร้ <c oughs> อย <c oughs> ช้อปปิ้งไม่ต่้งกับสองชั่วโมง ะอะไรของนายเนี่ยฉันบอกให้เหล่าอยู่ที่รถแล้วเดินมาทำไมแล้วดูสิชนทั้งข้าวของกระจุยกระจายหมดแล้วจะใช้ต่อได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นี่คุณทำไมคุณเยอะแยะขนาดนี้เนี่ยไอ้นู้นก็ไม่ได้นี่ไม่ได้นี่อะไรคุณเนี่ยนายเดินมาชนฉันกอ่อนขอโทษสกคำก็ไม่มีนี่จะบ่ด่าฉัน ขอโทษแล้วไงผมมองหาคนอยู่มองหาใครผู้หญิงหรือผู้ชายดิบอกนะว่าเปลี่ยงแบนเปลี่ยนใส่มาเป็นเกย์แล้วอ่ะไม่รู้สักเรื่องได้ปะอยู่เฉยๆเหอะคุณอะอไรของเเนี่ยลูกเออเธอไม่ใช้ใครก่างไม่รู้ บอกว่าเขาหน้าเราคงได้เจอกันอีกนะครับแน่นอนค่ะบ๊ายบายกลับก่อนนะครับ่อยค่ะมีคนพาไปเลี้ยงข้าวแถมยังพามาส่งบ้านด้วยอะ่ะเดือนพูดดังไปเดี๋ยวใครมาได้ยินเข้า <c oughs> ทำไมล่ะ <c oughs> ใครที่ได้คุณคมสันเป็นแฟนเนี่ยนะ ต้องสบายไปตลอดชาติเลยอาการบ้าหน่าไปไหนมาพี่เพลินพี่บอกแล้วใช่ไหมว่าเลิกเรียนแล้วให้รีบกลับบ้านฉันขอตัวก่อนนะพี่เพลินเดือนขอตัวกลับก่อนนะคะสวัสดีค่ะเดือนนี่เลยพี่เพลินพี่เพลินพี่เพลินลอยเจ็บพี่เพลินปล่อยลอยนะ พี่พานพี่พัำปล่อยภพย์นะพอยเจ็บเลิกจากกันปล่อยกับเดือนมาพี่บอกกี่หนแล้วว่าอย่าไปยุ่งกับครอบครัวนี้ทำไมถึงไม่เชื่อพี่พอยฟพงที่พี่พูดมาเป็นร้อยครั้งแล้วนะแต่เขาก็ไม่ได้เป็นอย่างที่พี่ว่าซะหน่อยเขาเป็นคนดีแล้วก็เป็นสิ่งดีเด็กของโรงเรียนด้วยแกมันจะไปรู้อะไรมันก็แค่หล่อรวยมากดีสักวันจะโดนมันหลอกพี่เพยก็พูดแต่แบบนี้แหละแต่พอีไม่ใช่เด็กแล้วก็ไม่ได้โง่ด้วย ลอยนี่คุณยังไม่ไปอีกเหรอขอโทษนะที่ทะเอลาะก,กับน้องอวดคุณอะอยอไม่เป็นไรเลยฉันไม่ได้ยินไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลยไปเดี๋ยวผมไปส่งฉันยังไม่อยากกลับอะ มากขนาดนั้นด้วยคุณคนนั้นเขาก็แค่มาส่งน้องสาวนายแต่ก็ไม่ได้มากันสองคนมีเพื่อนมาด้วยอีกคนไหนบอกไม่รู้ไม่เห็นเนี่ยไอ้คมสันเป็นลูกใน,นหัวชัยยาที่เราเจอที่โรงพักเนี่ยทำไมต้องไปเรียกเขาไอ้ด้วยมันไม่สุภาพเลยนายนี่นี่แต่ดูไปแล้วนะ พ่อลูกคู่นี้เขาดูไม่ค่อยเหมือนกันเลยนะลูกก็อาจจะดูดีแต่คนเป็นพ่อเนี่ยเฮยผมแค่ไม่อยากให้น้องผมต้องไปครุกคลียร์คนพวกนี้นั่นมันก็ชีวิตของน้องนายนะเพลินเพลินนี่นายเองนายก็คงไม่ชอบให้ใครมาบงการชีวิตสั่งให้นายทำโน่นทำนี่หรอกจริงไหม น้องสาวนายเขาก็คงไม่ชอบเหมือนกันบางทีคุณคมสันเขาอาจจะไม่ได้มีนิสัยเหมือนพ่อก็ได้ต้นไม้มีพิษรูปมันก็ย่อมมีพิษ <gasps> คนโคเนี้ยอยู่ห่างไว้จะดีกว่าง่ายมันมองโลกในแง่ร้ายตลอดอะไรคุณดูแปลก ยังไงเหรอคุณดูคุณดูไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เหมือนเหมืนต่างดาวอะพวมันต่างดาวใส่ฟันเหล็ก พูดง่ายๆว่าตอนนี้คุณดูเหมือนคนน่ะคิดว่าไหมนายนี่มันปากเสียเสมอต้นเสมอปตลอดเลยนะเพิร์นขอบคุณที่ชมฉันน่ะไม่รู้ว่าจะพยายามพูดดีกว่นายได้ยังไงมาแล้วค่ณ้องชมไป Okay, <laughs> okay.